สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anya899dd คลิป random นี้มาในหัวข้อ ถ้าคุณให้โอกาสเขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถอะค่ะว่า ถ้าคุณให้โอกาส เขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ขอพลังงานตัวตนของคุณ10ใบค่ะ High Priestess Ace of Pentacles 8เหรียญ Five of Pentacles 5เหรียญ Three of Swords 3ดาบ Judgment 2ดาบ Two of Swords Knight of Pentacles อัศวินเหรียญ 3เหรียญ Three of Pentacles Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ The Fool Five of Swords ใต้ไพ่เป็น5ดาบ พลังงานตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่สวย ทรงเสน่ห์ สง่างาม แต่คุณก็มีมุมที่ลึกลับ คุณเก็บซ่อนความรู้สึกที่เจ็บปวด จากการผิดหวัง การเสียใจในความรัก คุณไปเจอกับเจ้ากรรมนายเวรของความรัก คุณทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนักหน่วง ความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะถูกให้เป็นคนที่ต้องให้ ต้องเสียสละในความสัมพันธ์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ทนไม่ไหว คุณอาจจะไปเจอคนที่เป็น toxic ในชีวิต ตอนนี้คุณมีสภาวะของความรู้สึกไม่แน่ใจสับสน มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้คุณ อยากจะมาขอคุณเป็นแฟน อยากจะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณ อยากจะนำความรักที่มีความอบอุ่น แก้วแหวนเงินทอง ของขวัญของฝากมาให้คุณ อยากจะพาคุณไปเที่ยว อยากจะพาคุณไปสถานที่อันสวยงาม อยากให้คุณมีการเดินทางไปกับเขา อยากให้คุณผ่อนคลายความรู้สึกที่เจ็บปวดที่คุณได้รับมา แต่คุณเองยังรู้สึกกลัวและเป็นกังวล ยังมีท่าทีของความเจ็บปวด มีท่าทีของความกลัว คุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามามอบความรัก คนที่เข้ามาชอบคุณ เข้ามาตกหลุมรักคุณ คุณจะเปิดโอกาสให้เขาดีไหม เพราะคุณยังมีพลังงานเก่าๆ คุณยังมีความเป็นสามดาบ ยังมีความเจ็บปวดอยู่ในใจจากคู่กรรมของคุณ จากคนที่ทำให้คุณมีพลังงาน toxic อยู่ในตอนนี้ แต่คุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณอยากจะทิ้งความเจ็บปวดเก่าๆไป เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะก้าวไปสู่การงานที่ดี อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยากจะใช้ช่วงเวลาที่เหลือของคุณให้มีความสุข ให้มีความสมบูรณ์พูนพร้อม ให้มีความ perfect บางคนคุณอาจจะหันพาตัวเองเข้าไปวัด ไปทำบุญ ไปทำให้จิตใจคุณดีขึ้น อาจจะไปท่องเที่ยวตามวัดวาอารามต่างๆ ในวันหยุด หรือในตอนที่คุณมีเวลาจะไป บางคนก็ใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจ คุณเองก็เริ่มจะมีการปล่อยวางได้แล้ว เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ทำให้คุณได้คิดได้ ทำให้คุณมีการทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แต่คุณเองก็ยังมีความลังเลสับสนอยู่ในใจ คุณยังกังวลกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะก้าวเดินออกมา อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนาน อยากล้างพลังงานลบๆออกไปจากหัวจิตหัวใจ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้น คนที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ขอพลังงานตัวตนของเขา 10 ใบค่ะ เรามาดูว่าเขาเข้ามาเขาต้องการอะไร ไพ่ 8ไม้เท้า 8ดาบค่ะ ขออภัย 8ดาบ ไพ่ 7ถ้วย The Devil ไพ่สี่เหรียญ Four of Pentacles ได้ไพ่ใบเดียวกับคุณนะคะ ไพ่สามถ้วย Three of Cups Nine of Swords ขอพลังงานอีก4ใบค่ะ 8ไม้เท้า 3ไม้เท้า ขึ้นตำแหน่งเดียวกับ Devil King of Swords เป็นไพ่หนึ่งดาบ Strength ใต้ไพ่เป็น7เหรียญ พลังงานของเขา ดูเขาจะรู้สึก เจ็บปวด คนคนนี้อาจจะพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณยังมองเขาเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกอยู่ เพราะคุณเองก็ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ เขาจะเป็นคนดีหรือเปล่า เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ มาทำให้ชีวิตคุณหายเจ็บปวดจากความทุกข์เศร้า มาทำงานในความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นที่ดีๆกับคุณหรือไม่ คุณจึงได้ตั้งดาบ ไม่ยอมที่จะมีคอมมิตเมนต์กับเขา คุณยังตั้งแง่ยังพิจารณา บางคนอาจจะมีกฎกติกาให้เขา คุณเองก็อยากจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามา อยากจะมีความรักใหม่ๆเข้ามา แต่คุณก็ยังตั้งดาบปกป้องหัวใจตัวเอง คุณกลัวว่าภาพความทรงจำในอดีตจะกลับมาอีกครั้ง คุณไม่อยากเจ็บ คุณไม่อยากเสียใจ คุณกลัวว่าความรัก ที่เขาให้มานั้น จะเป็นความรักที่หลอกลวง ตอนนี้ความรู้สึกเขาเหมือนเป็นพลังงานที่ลุ่มหลงคุณมาก มีความต้องการ มีความเสน่หาคุณมาก เขาพยายามใช้ทุกอย่าง ทุกกลยุทธ์ กลวิธีเพื่อจะพิชิตใจของคุณ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเปิดโอกาสให้เขา ดูเขาจะเป็นฝ่ายรุก ดูเขาจะเป็นฝ่ายรุกเข้ามาทั้งคำพูดทั้งการกระทำต่างๆ เขาเป็นคนที่ทำงานในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามา take action กับคุณ พยายามที่จะเป็นครอบครัวกับคุณให้ได้ คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจ คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณยังมีอะไรที่รู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเข้ามาหลอก เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ บางคนเขาอาจจะเป็นราศีสิงห์ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขาดูเป็นคนอ่อนโยน อ่อนละมุน และอีกด้านหนึ่งเขาก็ดูเป็นคนแข็งกร้าว มีความเป็นผู้นำ มีความสวยงาม มีเงิน มีทุกอย่าง ดูเขาจะ perfect คุณจึงไม่แน่ใจว่า ถ้าเขา perfect ขนาดนี้ทั้งด้านรูปร่างหน้าตาการเงิน ความอุดมสมบูรณ์และตำแหน่งหน้าที่ของเขาขนาดนี้ เขาจะต้องการคุณจริงๆไหม แต่พลังงานของเขาบอกว่าเขาเจ็บปวด เขาทุกข์ใจ ที่ไม่อาจจะทำให้คุณเปิดใจให้เขาได้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อไปว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เรามาดูแนวโน้มนะคะว่าถ้าคุณให้โอกาส เขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ มาดูพลังงานตัวตนของเขา เราจะได้รู้ว่าควรจะทำเช่นไร Nine of Cups 9ถ้วย คนคนนี้เขาจะมาแบบไหน เขาจะมาไม้ไหนกับคุณ ขอพลังงานอีก9ใบ Five of Pentacles Six of Wands Hermit 10เหรียญ Page of Cups 1ถ้วย High Eight of Cups 5เหรียญ 8ถ้วย 9ถ้วย เขาก็มีพลังงานเช่นเดียวกันกับคุณ คุณก็มีพลังงานเช่นเดียวกันกับเขา Two of Swords Four of Swords 2ดาบแล้ว4ดาบ โอ้ 8ดาบ Ace of Swords พลังงานใบเดิมออกมา พลังงานใบเดิมออกมา 1 2 3 3ใบ ใบที่4 High Priestess ตอนนี้เขานิ่งเงียบ เขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้อาจจะไม่สมหวังแล้ว เขาจึงเลือกที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองควรจะเดินออกไปได้แล้วนะ อยากจะออกไปจากความสัมพันธ์ ใจหนึ่ง เขาก็อยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ เขาก็ยังมีความหวังเล็กๆในใจ แอบหวังเล็กๆในใจว่า คุณอาจจะเปิดใจให้เขานะ อาจจะให้เขาเป็นคนรัก เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะ บางคนอาจจะเป็นราศีกัน เกิดเดือนกันยายน ราศีกัน เกิดเดือนกันยายน หรือธาตุดิน พฤษภกันมังกร คนคนนี้เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ เขาดูมีเงิน เขาดูมีอาชีพ มีการงาน เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาก็จะมุ่งมั่นทำมันให้สำเร็จ เขาอยากนำความรักมาให้คุณ แต่พลังงานของคุณดูเป็นคนที่นิ่ง ไพ่ใบเดิมออกมา พลังงานของคุณดูเป็นคนลึกลับทรงเสน่ห์ บางคนอาจจะเกิดในราศีพิจิก ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คุณดูนิ่งลึกลับ ไม่ยอมพูดไม่แสดงออกเงียบขรึม คุณก็อยู่ในที่ของคุณ คุณก็ยังมีไพ่ของความสับสน เขาเองก็มีความสับสน คุณนิ่งใช้สติพิจารณาไตร่ตรองให้ตกตะกอน คุณก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่ในใจ ยังกล้าๆกลัวๆกักๆของคุณอยู่อย่างนี้ เขาเองก็พยายามจะเอาตัวเองออกมาจากปัญหา ออกมาจากอุปสรรค พยายามที่จะสื่อสารกับคุณ อยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณ พยายามติดต่อคุณทางโลกออนไลน์ บางคนอาจจะมีการส่งข้อความ มีการแอบดูเฟซ แอบดูเฟซบุ๊ก หรือส่งข้อความทางไลน์ แอบ follow คุณทาง Instagram หรือมีการทำบางอย่าง action บางอย่างให้คุณรู้ว่า เขารักคุณนะ เขาสนใจคุณนะ คุณไม่สนใจเขาหน่อยเหรอ เขารอคุณหน่อยนะ เขารอคุณอยู่ ไพ่ใบเดิมออกมานะคะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณจริงๆ อยากเป็นคนรักของคุณจริงๆ ไพ่ใบเดิมออกมานะคะ The Fool อยากพาคุณไปเที่ยว ไปทานข้าว ทานกาแฟ ไปแฮงเอาท์ ไปซื้อเสื้อผ้า ไปช้อปปิ้ง คุณอาจจะเป็นผู้ชายหรืออาจจะเป็นผู้หญิง แต่พลังงานของคุณก็ยังดูนิ่ง คุณไม่ยอมเปิดใจให้เขา เขาก็สับสนกระวนกระวายตีกันในหัว สองจิตสองใจ จะเอายังไงดี คุณไม่ยอมเปิดใจให้เขาเลย คุณตั้งป้อม คุณนิ่ง เงียบ เงียบแล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบอยู่ในที่ของคุณ แต่เขาเองก็ยังตั้งป้อมเหมือนกัน เขายังตั้งป้อมรอคุณอยู่ รออย่างใจจดใจจ่อ รอไปด้วย ทำงานไปด้วย บางคนอาจจะทำงานในสายงานของข้าราชการก็ได้ เป็นคนมีตำแหน่งมีหน้าที่ ดูแล้วพลังงานของเขายังรอคุณนะคะ ร้องเพลงรอรอรอต่อไป เขาเองก็รู้สึกทุกข์ใจไม่น้อยไปกว่าคุณ คุณเองก็ยังรู้สึกตัดสินใจอะไรไม่ได้ ขอรอดูก่อน แต่ตอนนี้เขาสับสน ในหัวเขากระวนกระวาย หงุดหงิดใจว้าวุ่นจนหัวจะระเบิด หัวจะแตกอยู่แล้วนะคะตอนนี้ แต่พลังงานของคุณนิ่ง อยู่ในที่ของตัวเอง ดูเชิง ดูกันไปดูกันมา ยังดูอยู่ว่าเขาจะมาไม้ไหน คนคนนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณหรืออยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่ ในที่อันไกลๆหรือที่ที่ใกล้ๆ รอเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจให้เขาเข้ามา จะเป็นครอบครัวกับคุณ เขาตั้งใจมารักคุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะเป็นของขวัญในชีวิตของคุณ รอแต่คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาก็จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ จะรักดูแลคุณ ให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขา บางคนอาจเป็นสายเปย์อาจจะนำเงินข้าวของเงินทองมามั่น ยอมให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขา ใจเขาก็จะรอคุณต่อไป ส่วนคุณเองก็อยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ ค่ะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ